โอ้ปลากระเบนปลากระเบนโอ้ สีขาวด้านนู้นฮะปลากระเบน ไม่ใช่ปลากระเบนยักษ์นะเป็นปลากระเบนตัวขนาดสัก สิบโลยี่สิบโลอย่างเงี้ยได้ฮะนี่ครับ โอ้ คล้ายๆถุงพลาสติกคล้ายๆพลาสติกนะฮะ มันจะเป็นสีแบบ <laughs> เหลือเชื่อนะฮะ
俺们来两个呀噻。那么啦，那不然你个我痛。俺们咋不来？那个可能。先出来牛来。啊，牛来要噻。哎。
啊，我下个呀，你还没出来。
我下了没？我下线了你。啊，线了你。该个吧，冲来的线了有吗？我这个感觉太阳那多叫不来没？太阳谁不要钱啊？妈对吧？做做没来，我冲回来。
大海钱那的哦。
爸爸，我想要个保险。
ถ้าเกิดใครจะมาถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนะครับ แนะนำให้เตรียม ไฟแล้วก็สปอตไลท์หรือว่าอะไรสักอย่างที่ว่าไปส่องสว่างมาได้นะครับ ก็ เวลาถ่ายทำอาจจะเห็นภาพที่ดีกว่านี้นะฮะ พอดีSunitJoก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาฮะไม่คิดว่ามันจะมืดขนาดนี้ <laughs> นะครับ เขาบอกว่าตีสี่ตีห้า ก็มาแบบนี้เลยนะครับ นี่คือภาพดิบๆภาพสดๆนะฮะ ในเรื่องราวของการ ซื้อขายปลานะครับในตลาดแบกะดินแบบนี้เลยนะฮะอยู่หาดมอมะกันนะครับเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่านี่เขาเรียกปลาอะไรอ้อปลากระทงนะฮะ มันมี ตั้งแต่ปลาใหญ่ถึงปลาเล็กปลากลางนะมีหมดเลยนะครับ นะครับซื้อขายปลาแล้วก็ ต่อรองราคากัน แล้วก็ตังวางอยู่ตรงพื้นทรายเลยนะฮะ โอ้ my god นี่ครับ พอได้ใส่ถังมาจากเรือก็ มาเทขายกันตรงนี้เลยครับนี่ปลาสดๆนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยฮะ เป็นเรือที่ว่าเป็นเรือ ประมงชายฝั่งขนาดเล็กขนาดกลางนะครับไม่ได้เอาน้ำแข็งเอาฟอร์มาลีนแช่นะครับ ก็ พอหาคืนนี้ก็เอามาขายกันตอนเช้าเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ ภาพที่เห็นไฟแวบๆนี่คือ การซื้อขายปลานะครับหาดมอมะกันนะครับ ทวายนะฮะแล้วก็ประเทศพม่านะครับ นี่ภาพที่เห็นก็เป็นภาพโดยรวมนะครับยามกลางคืนนะฮะก่อนที่จะเช้านะครับ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ถามราคานะว่าเขาขายกันซื้อขายกันเท่าไหร่นะฮะ ฉลามเล็กก็มีนะด้านนู้น ปลาฉลามนะครับ สีขาวนะปลาฉลาม
啊，我也买。
ก็ใครจะเอา อ่าตัวไหนกองไหนก็มาเลือกกันแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห จะเป็นพวงมานี้เลยฮะ
妈把苗了没给？
这都飘的装啥的，我们干都不来。
他妈的。
我上我出钱牌个。叫来，哎你，老爸爸为的路为的，我不会。
โอ้โหนี่ตัวอะไรครับเนี่ย
到不拉那才不要做掉了。
我做到的体验。你分了哈？
我不会的呢，你怕的呢，你怕的。
我皮了，我怕自己。
我你我你的车来呢？
เขาซื้อด้วยเหรอ
ใช่ก็ไม่ใช่
เขาซื้อเหรอ
包了个嘛呀。
按你要按你要按你按你要到地方有他东西，要了。
按你要最近那有点嘛想嘛，有点嘛。
啊，哎，你这个看
这三个呢，没错，我在你这个。
对了，就在一下都看没有，都看见我靠，有个有靠没有，不很不的，不的不说。
有嘛没唱没呀？
啊，然后你看，我我我现在看来那个现在那个看那边你看嘞，
不是，因为我们脚架已经没了，
都要不头上到我的时候，我当时你讲嘛，是要我老，
โอ้โห
你去的？
我不来，
ปลาอะไรปลาเก๋า
这个钱我钱，哎不，
我我晚上嘛要得来，
那个嘛，那个你都我你都老五，
啊，什么了你？我让我查开呀。
那你好帮我哎，
我
要我们那
老板这边老汉。
贴吧，
ครับนี่คือบรรยากาศดิบๆนะฮะของเมืองทวายนะครับ
一个朋友我也我们
มอมะกันนะฮะ ในบรรยากาศของการซื้อขาย
哎，我有那么多的，哎，
ปลานะครับ
我也他妈把你
ในตลาดแบกะดิน แบกะทรายวันนี้นะฮะ
သူသူ့ရဲ့ဒီ ကတော့ကထား
กับ ภาพถ่ายโดย SunitJo Travel Channel นะครับก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
အမေရိကန် ဂျပန် တော့ အဲ့ ချမ်းတော့
เป็นวัฒนธรรมการซื้อขายปลากันแบบนี้เลยนะครับ
因为那个我们乡里就跌倒的，哎，那是跑到么个头，这个我不靠真的来背头的。没没没看没没拿，没拿的，我叫他叫他不好我不看，不能说的，叫他好不要说，要我就这样。
ผมว่าที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตลาดซื้อขายปลาแบกะดินแบกะทรายนะฮะเมืองทวายครับ ประเทศพม่าครับ โอเคเจ้าของปลาพอดี
แต่ไม่เยอะดีละ ကျွန်တော်ပေးသလိုက်မော
อืม
လိုက်ပါလား။
ไร